ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ
ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
และขอประกาศสละประกาศถอน
และขอประกาศสละประกาศถอน
คำบนบานศาลกล่าวทั้งหลาย
คำบนบานศาลกล่าวทั้งหลาย
คำอธิษฐานขอ
คำอธิษฐานขอ
อ้อนวอนขอ
อ้อนวอนขอ
ร้องขอ
ร้องขอ
การติดสินบน
การติดสินบน
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
องค์คุณเบื้องสูง
องค์คุณเบื้องสูง
องค์มหาบารมี
องค์มหาบารมี
องค์ครุมหาครุทั้งหลาย
องค์ครุมหาครุทั้งหลาย
ต่อเทพเทวาทั้งหลาย
ต่อเทพเทวาทั้งหลาย
จิตญาณภาคทิพย์ทั้งหลาย
จิตญาณภาคทิพย์ทั้งหลาย
การสัญญาว่าจะให้
การสัญญาว่าจะให้
จะถวาย
จะถวาย
ในสิ่งต่างๆแลกเปลี่ยน
ในสิ่งต่างๆแลกเปลี่ยน
เพื่อให้ได้มา
เพื่อให้ได้มา
ตามเงื่อนไขที่ตนต้องการ
ตามเงื่อนไขที่ตนต้องการ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำอธิษฐาน
คำอธิษฐาน
คำสัญญา
คำสัญญา
หรือคำสัตย์สาบาน
หรือคำสัตย์สาบาน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
การรับขัน
การรับขัน
การครอบครู
การครอบครู
การผูกมัดพันธนาการ
การผูกมัดพันธนาการ
ความภักดี
ความภักดี
ความหลงศรัทธา
ความหลงศรัทธา
หลงยึดติด
หลงยึดติด
การเฝ้าคอย
การเฝ้าคอย
การปักจิตปักใจทั้งหลาย
การปักจิตปักใจทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
ในการผูกมัดตน
ในการผูกมัดตน
ไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง
พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง
หรือต่อผู้โปรดสัตว์
หรือต่อผู้โปรดสัตว์
องค์ครุมหาครุทั้งหลาย
องค์ครุมหาครุทั้งหลาย
หรือกระทั่งกับดวงจิตอื่นๆเองก็ตาม
หรือกระทั่งกับดวงจิต เองก็ตาม
คำสัญญา
คำสัญญา
การแลกเปลี่ยน
การแลกเปลี่ยน
ให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา
ให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา
กับวิญญาณ
กับวิญญาณ
หรือชีวิตของตน
หรือชีวิตของตน
ในรูปแบบของสัญญาปีศาจ
ในรูปแบบของสัญญาปีศาจ
ที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้
กับเหล่าซาตาน
กับเหล่าซาตาน
เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย
เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย
จนกลายเป็นความจำเพาะ
จนกลายเป็นความจำเพาะ
จนกลายเป็นความคับแคบ
จนกลายเป็นความคับแคบ
ในตัวมันเองทั้งหลาย
ในตัวมันเองทั้งหลาย
กลายเป็นทาส
กลายเป็นทาส
กับการผูกมัดเหล่านั้น
กับการผูกมัดเหล่านั้น
ทำให้ถูกดูดบารมี
ทำให้ถูกดูดบารมี
และพลังชีวิต
และพลังชีวิต
ทำให้เนิ่นช้า
ทำให้เนิ่นช้า
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ความสว่างไสว
ความสว่างไสว
อันเป็นสากล
อันเป็นสากล
ไม่สามารถกว้างขวางไร้ขอบเขต
ไม่สามารถกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีได้
ตามองค์มหาบารมีได้
หรือกลายเป็นหนี้เวรหนี้กรรม
หรือกลายเป็นหนี้เวรหนี้กรรม
ต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ในที่สุด
ในที่สุด
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำขู่อาฆาตมาตร้าย
คำขู่อาฆาตมาตร้าย
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
ความผูกใจเจ็บทั้งหลาย
ความผูกใจเจ็บทั้งหลาย
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ที่มีต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ที่มีต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่า
ต่อหมู่เหล่า
หรือภาคส่วนอื่นทั้งหลาย
ภาคส่วนอื่นทั้งหลาย
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ที่มีต่อสถานที่
ที่มีต่อสถานที่
ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนใดก็ตาม
ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนใดก็ตาม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
การลงอักขระ
การลงอักขระ
การประทับ
การประทับ
การสะกด
การสะกด
กดข่ม
กดข่ม
ด้วยพลังอภิญญา
ด้วยพลังอภิญญา
พลังตบะพลังฌาน
พลังตบะพลังฌาน
ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่ยังคงค้างคา
สิ่งที่ยังคงค้างคา
ทุกๆขณะจิต
ทุกๆขณะจิต
ที่ยังคงห่วงหวง
ที่ยังคงห่วงหวง
อาลัยอาวรณ์
อาลัยอาวรณ์
ความรู้สึกผิดในใจ
ความรู้สึกผิดในใจ
ที่ยังคอยเฝ้าวนเวียน
ที่ยังคอยเฝ้าวนเวียน
เฝ้ารอคอย
เฝ้ารอคอย
เฝ้าปกปักรักษา
เฝ้าปกปักรักษา
ความติดจิตติดใจ
ความติดจิตติดใจ
ทั้งในทางที่ดี
ทั้งในทางที่ดี
หรือร้ายก็ตาม
หรือร้ายก็ตาม
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ต่อสภาวะการ
ต่อสภาวะการ
สถานการณ์
สถานการณ์
หรือปรากฏการณ์
หรือปรากฏการณ์
อันเป็นมายาสมมุติ
อันเป็นมายาสมมุติ
ชั่วคู่ชั่วคราวทั้งหลาย
ชั่วคู่ชั่วคราวทั้งหลาย
ต่อสถานที่
ต่อสถานที่
ที่เคยครอบครอง
ที่เคยครอบครอง
หรือเคยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
เคยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยมีมา
ที่เคยมีมา
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ขอน้อมองค์ม
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ความหลงยึดติดทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาแล้ว
ที่เคยกระทำมาแล้ว
และผูกมัดผูกพันมาแล้ว
และผูกมัดผูกพันมาแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น การผิดต่อคำสัญญา
การผิดต่อคำสัญญา
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
คำบนบานศาลกล่าว
คำบนบานศาลกล่าว
เงื่อนไขข้อผูกมัดพันธนาการ
เงื่อนไขข้อผูกมัดพันธนาการ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
โอหังอหังการ
โอหังอหังการ
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
และทุกๆกรณีกรรม
และทุกๆกรณีกรรม
ที่เคยใช้บารมี
ที่เคยใช้บารมี
ในทางที่ผิด
ในทางที่ผิด
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ในการตั้งเอา
ในการตั้งเอา
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรม
สรรพธาตุสรรพธรรม
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
และขอยกเลิกเพิกถอน
และขอยกเลิกเพิกถอน
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
ที่ดวงจิตอื่น
ที่ดวงจิตอื่น
ภาคส่วนอื่น
ภาคส่วนอื่น
ที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้
และผูกมัดกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
และผูกมัดกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
จนกลายเป็นหนี้เวรหนี้กรรม
จนกลายเป็นหนี้เวรหนี้กรรม
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่เป็นเวรเป็นกรรม
ไม่ให้เป็นสิ่งปิดบัง
ไม่ให้เป็นสิ่งปิดบัง
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ขอให้ลูกหลานวงวาน
ขอให้ลูกหลานวงวาน
ข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวาร
ลูกศิษย์สาวก
ลูกศิษย์สาวก
ครูครูบาอาจารย์
ครูครูบาอาจารย์
ในสายบารมี
ในสายบารมี
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
หมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
หมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
และหมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
และหมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ในทุกวงจรแห่งวิบากกรรม
ในทุกวงจรแห่ง
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
หรือไม่ก็ตาม
หรือไม่ก็ตาม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการประกาศสละประกาศถอน
ในการประกาศสละประกาศถอน
ชดเชยชดใช้
ชดเชยชดใช้
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ในการบวชการสละ
ในการบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี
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 โส โสโส